เมื่อกินเยอะเมื่อวานน่ะ
ขี้แตกเลย
อีนุ่นไม่ใช่นี่หรอกอีอยู่ในกรงอ่ะ
<laughs> ตัวมันใหญ่เหรอ
ไอ้เนี่ยขี้กลัวเนี่ยหัวซุกหัวซุน แต่มันไม่ค่อยดื้อหรอกไอ้เนี่ย
เขาไม่ติด ไม่ติดคุก
ไม่ดื้อเลย ฮะหมูสับ ดูมานั่ง <laughs> จะงองจะแงง นั่งจะงองจะแงง
เหรอ
ไอ้นั่นน่ะ มันหนีไปละ อีขนมอะมันชอบคาบของอ่ะ คาบไล่ไม่ทัน
ที่ไหน
ไอ้ตัวสีน้ำตาลเข้ม
อ๋อ
ตัวใหญ่เหมือนกัน
ดีอ่ะ ภาพไม่น่าดูแล้วมันจะตีมันเข้าจะตีแตกเลย
ไล่ไม่ทัน เอาหมูสับ กระดิกหางดิ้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 งอ่ะไข่ต้มไข่ต้ม ไข่ต้มน่ะไข่ต้มไข่ต้ม ไข่ต้ม ดูหมูสับนี่หมูสับเป็นไรฮะ กระดิกหางกระดิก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  หมูสับเป็นไร โอ้ หมาตกใจ หมาใครไม่รู้ดูในโทรศัพท์ตกใจพลุตายเลยตัวเบลเลอร์เลยหมาน่ะ ที่ตัวน้อยๆนะ
ใหญ่เหมือนกันนะ
หมาพันธุ์อย่างดีเลยอ่ะ
ใช่แล้ว ช้างมันชนกัน
ตกใจพลุ ช็อกตายเลย